จะเป็นต้นแบบ ในการทำอะไรบางอย่างนะฮะอย่างเช่นต้นแบบของ
ภาพปริศนาของพี่โอ๊คคืออะไรกันแน่มาดูกันเลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับพี่โอ๊คเรเนซองส์ครับวันนี้ภาพปริศนาที่ว่านี้เป็นเป็นภาพอะไรครับพี่โอ๊คครับ
ครับ ครับคือจะเป็นภาพที่ไม่ใช่ภาพถ่ายนะครับแต่ค่อนข้างชัดเป็นภาพพิมพ์แบบ ละเอียดสูงนะฮะซึ่งที่บอกว่าปริศนาเนี่ยเพราะเราสงสัยว่า ภาพพิมพ์เนี่ยทำขึ้นเพื่ออาจจะเป็นต้นแบบในการ พิมพ์สแตมป์นะฮะหรือเหรียญหรือเอกสารต่างๆและที่สำคัญเนี่ยมีลายพระอภิไธยพระอภิไธยก็คือเอ่อเหมือนลายเซ็นนะฮะลายเซ็นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ
ครับ ลายเซ็น ครับ
ส่วนที่มาเนี่ย ค่อนข้างจะ มีหลักฐานชัดเจนนะฮะเพราะว่า
ครับ
อันนี้เนี่ย มีนักสะสมประมูลได้มาจากต่างประเทศนะตอนในมือผม
ใครครับพี่โอ๊คถ้าสืบไปสืบค้นไปพี่โอ๊คได้
คืออ่า
ตรวจสอบแล้วเป็นไงครับ
คือเขาบอกของอ่ามาจากทางลูกหลานของ กงสุลอเมริกันที่เคยอยู่ในสยามสมัยรัชกาลที่ห้าประมาณช่วงปีหนึ่งแปดแปดสาม
โอ้โห
หนึ่งแปดแปดห้า
หนึ่งแปดแปดสามเลยนะครับ
อะไรประมาณนั้นนะฮะชื่อ Colonel David Siegel
อื
นะฮะ
มมีที่ไปที่มานะครับโอ้
ฮะซึ่งอันนี้สำคัญในการเล่นของโบราณของ antique เนี่ยถ้าเกิดเรารู้ที่มาที่ไปเนี่ยมันทำให้มูลค่าของมันสูงขึ้นนะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
provenance นะครับ นะฮะมันก็คือว่าเราสามารถจะ track ได้ว่าอันนี้เนี่ยมันเคยเป็นของใครมาก่อนนะ
ครับแล้ว
ครับ
ในกรอบอันนี้ที่อยู่ที่เราได้มาผมเห็นตาสัญลักษณ์แล้วก็มีพระเกี้ยวด้วย
ครับ อ๋อเป็นตราจปรนะฮะ
กรอบนี้พี่โอ๊ค อ๋อได้มายังไงครับอันนี้
กรอบนี้เนี่ยก็คือได้มาตาหากได้มากับรูปอื่นนะครับแล้วก็แต่จริงๆไม่ได้เก่าถึงยุครัชกาลที่ห้านะฮะกรอบนี้ก็อาจจะสักประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้าสิบ ปีแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับนะก็เลยเอามา เอามาใส่เมาส์รวมกันนะครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่โอ๊คมากนะครับที่เอาภาพปริศนามาให้ทาง เอฟ ซี ดูในวันนี้นะครับ เป็นยังไงครับภาพปริศนาวันนี้ใครสนใจยังไงมีคำถามอะไรเพิ่มเติมมาเม้นแล้วก็คอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ